สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกทุกท่าน กลับมาพบกับลุงจืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ลุงจืดจะมาวิเคราะห์ข้อดี ข้อเด่น ข้อด้อย และข้อจำกัดของ Mitsubishi Xpander Hybrid หรือจะเรียกว่า Mitsubishi Xpander hev ก็ได้นะครับเพื่อนๆ มันคือชื่อเดียวกัน ระบบเดียวกันเลย สำหรับรถในตระกูลของ Mitsubishi Xpander ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปหรือว่า Hybrid มันคือรถสไตล์ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง แต่ว่า Mitsubishi Xpander ทั้งหมดนะครับ มันจะเหนือกว่า เอ็ม พี วี ตรงที่ว่ามันได้ถูกทำการยกสูงขึ้นมา ซึ่งรถยกสูงมันจะอยู่ใน segment ของ Crossover ดังนั้นแล้วนะครับ Mitsubishi Xpander มันคือลูกครึ่งระหว่าง เอ็ม พี วี กับ Crossover ซึ่งข้อดีของมันคือเป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง ที่มีความสูงใต้ท้องรถถึง สองร้อยห้า มิลลิเมตร ด้วยความสูงระดับนี้ช่วยให้มันสามารถตะลุยทางวิบากได้ระดับหนึ่ง โดยที่ท้องรถไม่ครูดกับพื้นถนน และที่สำคัญมันสามารถลุยน้ำท่วมได้ระดับหนึ่ง โดยที่รถเก๋งทั่วไปไม่สามารถทำได้ ด้วยการออกแบบลักษณะนี้ช่วยให้เจ้าของรถ Xpander สามารถไปเที่ยวได้ในที่ที่เราไม่เคยไป หรือว่าในที่ที่รถเก๋งทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้นั่นเอง ส่วนข้อดีถัดมาของ Mitsubishi Xpander hev ก็คือในเรื่องของเบาะนั่นเอง รถรุ่นนี้สามารถนั่งได้ถึง เจ็ด คน เราจึงสามารถพาเพื่อน พาญาติไปเที่ยวพร้อมกันเดินทางพร้อมกันได้ถึง เจ็ด คนในรถคันเดียวกัน การที่เราเดินทางไปด้วยกันพร้อมกัน เจ็ด คนเนี่ย มันไม่เหมือนกับการที่เรานั่งรถคนละคันไปด้วยกัน สอง คันนะครับ เพราะว่าเราสามารถคุยกันได้ และจุดเด่นอีกหนึ่งประการของ Xpander ก็คือการพับเบาะเรียบนี่แหละ เราสามารถดัดแปลงให้เป็นรถคาร์แคมปิ้งได้ กินในรถนอนในรถได้เลย อยากไปเที่ยวที่ไหน เราก็ขับรถไปจอดยังสถานที่ที่เราต้องการ ปูที่นอนปิกนิก ติดมุ้งครอบกระจก ทานดินเนอร์ชมพระอาทิตย์ตกดินในบรรยากาศโรแมนติก ตื่นเช้ามาทานกาแฟชมพระอาทิตย์ขึ้น ฝนตกก็ไม่กลัว หากไม่ปลอดภัยก็แค่ล็อกรถ ที่สำคัญไม่ต้องเก็บเต็นท์ตอนเช้า ทานอาหารเช้าเสร็จก็ขับรถกลับบ้านได้ทันที หากอยากรู้ว่า Xpander พับเบาะยังไง พับเบาะแล้วกว้างและยาวแค่ไหน นอนในรถได้จริงๆไหม ลุงจืดเคยทำคลิปแยกเอาไว้แล้ว แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับเพื่อนๆ จุดเด่นข้อต่อมา คือเครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริด ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ทำงานประสานกันกับมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร แต่ให้ความประหยัดเหลือเชื่อ จากการที่มีอินฟลูหลายท่านนะครับ นำรุ่นนี้ไปทำการทดสอบหาอัตราสิ้นเปลืองและอัตราเร่ง พบว่ามันอัตราเร่งดีเหนือกว่าคู่แข่ง แต่ประหยัดกว่าคู่แข่งได้อย่างชัดเจน เรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์และความประหยัดเนี่ยสำคัญมากนะครับ ในกรณีที่เราออกไปเดินทางไกล ยกตัวอย่างง่ายๆเลย หากเพื่อนๆนั่งด้วยกัน เจ็ด คนนะครับ แล้วก็ขึ้นภูทับเบิก แรงบิดขนาด สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรเนี่ย มันสามารถขึ้นภูทับเบิกได้อย่างสบายๆเลย หากเพื่อนๆอยากรู้ว่าระบบไฮบริด อี เอช อี วี e-Power พี เอช อี วี อี อาร์ อี วี และ อี วี มันต่างกันยังไง มีข้อดีข้อจำกัดอะไรบ้าง แต่ละระบบทำงานยังไง และเหมาะสำหรับใคร ลุงจืดเคยทำคลิปแยกเอาไว้แล้ว แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ ข้อดีถัดไปของรุ่นนี้คือเขาจะใช้แอร์ไฟฟ้า นั่นหมายความว่าเราสามารถเปิดแอร์ได้โดยที่เครื่องยนต์ไม่ได้ทำการติดขึ้นมา ลองจินตนาการดูนะครับ กรณีที่เราไปจอดรถรอเพื่อนๆ เราสามารถเปิดแอร์แล้วก็เอนเบาะนอนรอได้ หรือในกรณีที่เราไปแคมปิ้งกินในรถนอนในรถ ในกรณีที่อากาศร้อน เราก็สามารถเปิดแอร์นอนในรถได้ จากการทดสอบนะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่ของระบบไฮบริดเต็ม เราจะสามารถเปิดแอร์นอนในรถได้นานถึงเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่ของระบบไฮบริด แล้วเครื่องยนต์ก็จะดับเองโดยอัตโนมัติ โดยที่แอร์ก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม ต่างจากรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ในการเปิดแอร์ เครื่องยนต์จะมีการทำงานตลอดเวลา ส่งผลให้เกิดความร้อนสะสม กินน้ำมัน และเกิดมลพิษ หนักสุดคือไอเสียจะวิ่งเข้ามาในห้องโดยสารที่เราอยู่นั่นเอง อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนข้อดีถัดมาคือรถยนต์รุ่นนี้ Made in Thailand งานประกอบต่างๆ คิว ซี ต่างๆ ค่อนข้างเชื่อถือได้ จุดเด่นถัดมาก็คือในเรื่องของบอดี้ที่มีความใหญ่โต แน่นอน Xpander มันมีความยาวที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกัน และเบาะแถวที่สามสามารถนั่งได้จริง สามารถเดินทางไกลได้ในระดับหนึ่ง โดยที่ไม่มีความเหนื่อยล้าเลยแม้แต่นิดเดียว คราวนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบสเปคกับคู่แข่งทั้งหมดของ Xpander นะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการแชร์ประสบการณ์ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ